ฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินครับได้ยินจิ้มจุ่มปูชื่อเองเฟี้ยวจิ้มจุ่มปูและชื่อเฟี้ยวอนะ่ยอุ้ยทำไมสกินอุ้ยทำไมเติมหนักปะเนี่ยทำไมตัวเท่จังไม่ได้เติมเติมแค่มีเพชรนิดนหน่อยเองเราอ่ะใช่แล้วครับผมผมเล่นไม่เป็นนะแบกผมด้วยนะเราก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันในชื่ออะไรบัวลอยเหรอบัวลอยครับลงตรงไหนครับชื่อบัวลอยหรือเปล่าใช่ครับลงตรงไหนครับ บัวลอยนี่มันอร่อยไหมอร่อยครับลงตรงไหนครับเมื่อไหร่จะลำขาดวะเนี่ยหอ,อนรายการนี่มันคือจุดโทเละ่ะใช่ไหนนายบอกว่านายเล่นไม่เป็นไงเล่นไม่เป็นแต่เราชอบยิงชอบลงมาแล้วยิงเลยอะ่ะมันไส้อออลงมาแล้วยิงเลยสายเดือดสายเดือดเธอไหนบ้านบอกบ้านไหนไหนผมไม่เห็นจังหวะนี้ จ mm ัดเต็มจัดโอ้ยโอ้โหตดนตดนเฉยอ <S <s um เออม,มันลงแล,งนนล้วเออมันลงมันลงมันลงไปนอนแล้วมันลงมันลงไปนอนไม่เราเนี่ยลงไปนอนแล้วเนี่ย,อ,ยอะไรโอ้โหไม่เห็น